เอาละครับคุณผู้ชมคดีสุดสะเทือนใจ ที่เยาวชนหญิงอายุ
อ๋อ
15อายุ 13ลวงเพื่อนไปฆ่ากดน้ำเมื่อวานนี้
ที่กดน้ำอะเนอะ
เขาพาทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
มึงมาเลย มึงมาเอากับกูเลยอีเสียแดงแล้วกัน กูไม่ยันมึงเลย มาสู้กับกู มาต่อกัน มาให้ขาเลย
โอ้
ผมคงไม่ต้องบอกว่า นะครับสุภาพสตรีท่านนี้มีความรู้สึกอย่างไร
อืม
นี่คือน่าจะเป็นแม่ของน้อง15ที่เสียชีวิตไหม
ใช่ฮะ
อ๋อ
นี่แหละครับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับโกรธแค้นไปตะโกนด่าเยาวชนหญิงอายุ15อายุ13ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวเอเยาวชนอายุ15ปีด้วยการกดน้ำ
อืม
โอ้โหนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุตรงนี้คือสระน้ำบึงบัวใหญ่ครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา จุดแรกในตรงบึงหนองน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นจุดที่ทั้ง3คนมาจอดรถ แล้วทะเลาะกันแล้วก็มีการเรียกให้ผู้เสียชีวิตมานี่มาตรงริมหนองน้ำนี่ขณะนั้นผู้เสียชีวิตถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในลักษณะเหมือนจะโทรหาใครนะครับ ผู้ก่อเหตุก็เลยไปเอาโทรศัพท์ออกจากมือแล้วปิดเครื่อง
อืม
ต่อมาจุดที่2ก็ริมบึงหนองน้ำเหมือนกันนะครับเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุทั้ง2คนช่วยกันดึงผู้เสียชีวิตดึงมานั่งคุกเข่า ดึงมานั่งคุกเข่าอยู่ริมน้ำแล้วจับกดน้
อื้อฮือ
อือ
ำหลังจากทำแผนเสร็จคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุเยาวชนอายุ15และอายุ13เปิดใจฮะ เปิดใจบอกรู้สึกผิดเสียใจและอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต เจตนาแค่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเอาไปขายเอาเงินมาใช้จ่าย แต่พอมาถึงแล้วมันเขา เด็กบอกโมโหที่ผู้ตายมาพัวพันกับผู้ชายของเธอทำให้ขาดสติ ขนาดนี้เลยลูกฆ่าเขาตายเลยลูก
อืม
ไปดูฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้าง แม่นะครับแม่ของน้องเอแล้วญาติๆนะครับมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยเขาใช้วิธีนี้เราคงเคยได้เห็นกันบ้างแล้วเอาสวิง เอาสวิงมาคล้อง
ช้อนขวัญอะไรแบบ
คล้องจะดวงวิญญาณไงคล้องดวงวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ไร้ทิศทางอยู่ไปไหนไม่ถูก
อ้อ อ๋อ
ค่ะ
นะครับ ให้กลับบ้านตามความเชื่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ พูดทั้งน้ำตา พูดทั้งน้ำตาครับคุณผู้ชมครับ
กลับบ้านกับแม่เนาะ กลับบ้านกับแม่นะลูก ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ ขอให้ อยู่รอดปลอดภัยในทุกภพ คือลูกเราอ่ะเราก็รักใช่ไหมเราเลี้ยงมากว่าจะโตอ่ะแล้วอยู่ดีๆมันเป็นใครอ่ะมันมาฆ่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ
พันตำรวจเอกทัชพลส่องแสงผู้กำกับการสภ.บัวใหญ่นะครับเปิดเผยบอกว่าเนื่องจากผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเป็นเยาวชนแน่นอนครับเราได้ยินข่าว ก็ต้องมีสหวิชาชีพใช่ไหมฮะมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพนะครับก็แจ้งข้อหาฆ่าชิงทรัพย์และฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับนำตัวไปขออำนาจศาลเยาวชนฝากขังต่อไปผมอยากให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ท่านผู้ปกครอง
อืม
ที่ดูอยู่กับลูกวัยรุ่น นะครับจบข่าวนี้หันไปอธิบายหน่อย
ค่ะ
หันไปอธิบายไปเตือนสติหน่อยคนที่เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วดูข่าวที่อาเบิร์ตหรือลุงเบิร์ตอ่านอยู่นะอย่าทำน้อง
ครับ อืม
เสียอนาคตหมดทั้งชีวิตเลยลูกเอ้ย
ใช่ ค่ะแล้วนี่ต่อไปจะยังไงก็ไม่รู้13กับ15
โอ
นั่นน่ะ
้